โมเดลโจ๊กเกอร์เวอร์ชันฮีทเลเจอร์ขอใส่หน้ากากหน่อย ใส่ปุ๊บก็หัวเราะปั๊บแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> ตกแต่งก็ได้หรือสะสมก็ดีราคาเริ่มต้นไม่กี่ร้อยบาทปะดูกันเป็นโมเดลโจ๊กเกอร์จากเรื่องแบทแมนภาค Dark Knight นะจ๊ะ ขอถอดหน้ากากหน่อยเวอร์ชันนี้พี่ชอบจริงๆฮีทเลเจอร์เขาแสดงดีมากขนาดส่วนสูง ยี่สิบสี่ เซนนะจ๊ะโหดูดิ detail เขายังเฟี้ยวเลยจ้ายังไม่พอแค่นั้นตัวโมเดลสามารถถอดจากฐานแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ จะไปนั่งบนชั้นก็ได้หรือนั่งในรถก็ดีฉะนั้นเลือกได้เลยจ้าซึ่งอุปกรณ์ในกล่องเขาจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะจ๊ะอย่างแรกหน้ากากจ้าอย่างที่ สอง ตัวโมเดลนะจ๊ะหนักประมาณ ห้า ขีดอย่างที่ สาม โต๊ะนั่งจ้ามาดู detail ใกล้ๆกันต่อหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะแต่งหน้ามาแล้วบูดมาเลยไม่รู้ไปทำอะไรมาส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้มีถุงเท้าหลายสีด้วยจ้าส่วนหน้ากากเขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเจาะรูตามาให้แล้วใส่แล้วมองเห็นแน่นอนจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ดีนะจ๊ะแต่ถ้าใส่แล้วเนี่ยขอหัวเราะแบบโจ๊กเกอร์หน่อย เรียบร้อยแล้วจ้าโมเดลโจ๊กเกอร์เวอร์ชันฮีทเลเจอร์นะจ๊ะหน้ากากถอดใส่ได้แบบนี้นะจ๊ะจะเก็บสะสมก็ได้หรือเล่นก็ดีนะจ๊ะขอหัวเราะแบบโจ๊กเกอร์หน่อย <laughs> ราคาน่ารักนะใครอยากได้จากกดตะกร้าเลย